สวัสดีพี่น้อง พบกับช่องยายทองอีกแล้วเนาะ ยายทองน้องตูนเนาะ มื้อนี้ยายทองมาเที่ยวป่า หาเห็ดก็บ่ได้พี่น้อง <laughs> ย่างเลาะมานำหนทางมันก็บ่ได้แล้วเนาะ เพิ่นหาไปหมดแล้วเนาะ ยายทองมาพ้อต้นหนึ่ง พี่น้องคอมเมนต์บอกยายทองนี่เด้อ ว่าต้นอีหยัง เพราะยายทองอยู่ป่านี่มาดนแล้ว เห็นหลายอยู่แต่ว่าบ่ฮู้ชื่อมันพี่น้อง งามงามนี่ เนี่ยพี่น้อง เนี่ย มันขึ้นนำ นี่ต้นไม้นี่มันตายเด้พี่น้อง นี่มันขึ้นจังซี่เนี่ย เนี่ย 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 เนี่ยพี่น้อง เนี่ย ต้นงามงามเนี่ยนี่ นี่ เบิ่งพี่น้องเนี่ย มันขึ้นนำต้นไม้นี่แหม ใบมันหนาๆแหมพี่น้อง บ่ขนได้พี่น้อง ลื่นๆ งามงาม ยายทองว่าสิเอาไปปลูก เอาลองไปปลูกเบิ่งนี่ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งมันขึ้น มันขึ้นนำต้นไม้พี่น้อง เบิ่งนี่ เนี่ย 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 ต้นไม้ตายไหมพี่น้องนี่ นี่ ยายทอง เบิ่งยายทองสิดึงให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ งามอีหลี เป็นตาปลูกไว้ สวยงามเนาะพี่น้องนี่ มันขึ้นนำจังซี่นี่พี่น้อง เนี่ย นี่ เนี่ยพี่น้อง มันขึ้นนำต้นไม้นั่น ฮากมัน เนี่ย ฮากมันขึ้นนำต้นไม้ผุๆ แหมพี่น้อง งามงาม เบิ่ง เอาไปปลูกใส่ต้นไม้เนาะพี่น้องเนาะ มันขึ้นนำต้นไม้นี่เห็นบ่พี่น้อง มันขึ้นนำต้นไม้ ฮากมันปลายขึ้นไป เนี่ย นี่ นี่ ขึ้นจังซี่ เนี่ย ยายทองว่าอยากไปเอาไปปลูก เอาเบิ่งดอกมันนี่พี่น้องนี่ เนี่ย นี่ นี่ว่ายายทองสิไปปลูกจังซี่ มัดใส่ไม้ผุๆ พี่น้องนี่ มันก็สิขึ้นนำง่าไม้จังซี่แหม เนี่ย งามงามพี่น้องนี่ ยายทองเห็นอยู่มันขึ้นนำต้นไม้ อันนั้นผุๆ แหมพี่น้องนี่ ยายทองสิเอาไปปลูกนี่ เบิ่งฮากมัน เนี่ย เนี่ย งามบ่พี่น้อง นี่ดอกมันก็มี ดอกมันเขา โอ้ย บ่แม่น ยอดมันขึ้นไปเรื่อยๆ เบิ่งพี่น้องนี่ ยอดขาวๆ มันน่ะ งามงามพี่น้อง เบิ่งขึ้นเป็นดอกไม้ เป็นต้นไม้ที่เฮาอยากเอาไปอนุรักษ์นะพี่น้องนี่ เนี่ย เนี่ย ขึ้นนำต้นไม้มันผุแหมพี่น้อง นี่ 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 มันมาแต่ไส ยายทองว่าอยู่บ้านยายทองกะ บ่เคยเห็นแบบนี้จักเทื่อเด้ นี่เพิ่งมาเห็นพี่น้อง มาแต่ไสยังว่านี่ นี่ นี่ มันขึ้นจั่งซี้พี่น้องเนี่ย เนี่ย เนี่ย ยายทองว่าสิเอาไปปลูก ขึ้นนำต้นไม้อันตายแหมพี่น้องเนี่ย เนี่ย มันก็สิขึ้นนี่ ตัวนี้มันก็ขึ้นไปจนสุดเลยนี่ นี่ งามพี่น้องงาม เดี๋ยวยายทองสิเอาไปปลูก สิไปห้อยไว้ สิไปปลูก ห้อยไว้ใส่อันนั้นกาบบักพร้าวเนาะพี่น้อง คือสิงาม เนี่ย ยายทองมาหาเห็ดบ่ได้เห็ดพอดอกดอกนี่ เนี่ย ได้แต่บักม่วงโลนเต็มอยู่ ยายทองบ่เอา ขี้คร้านเก็บกินมันส้ม ย่างเลาะอันหนทางแหมพี่น้อง ยายทองก็สิเมือละนี่ สิเอาได้ต้นนี่ละนี่ เมือนี่ เนี่ย ต้นนี้ยายทองสิเอาไปปลูกนี่ เนี่ย เนี่ย สิไปปลูกไว้หน้าบ้านเนาะ คือสิงาม เห็นของแปลกๆเนี่ย ยายทองก็เก็บไปไว้เด้อพี่น้อง สิเมือแล้ว ทางเมือบ้านแล้ว นี่ก็ต้นบักตากวาง บักอันนั้น เหลี่ยมกำลังขึ้นเต็ม พี่น้อง กำลังดอกโลน กำลังโลนเต็มอยู่ นี่ต้นบักก้นถ้วย ดอกบักก้นถ้วยกำลังออกพี่น้อง จักหน่อยก็กินกัน เว้าถึงหมากไม้บ้านยายทองก็บ่อึดบ่อยากดอกพี่น้อง ดอกไม้ป่ามา โอ้ อันนั้น หมากไม้ป่า โอ้ย เว้าก็บ่ถืก เนี่ย <laughs> ยายทองก็ย่างเลาะนี่ล่ะ นี่มาบ่ได้เห็ดพอดอก เห็นเขามาหา มันบ่มี ยายทองก็หาก็ได้ดอกสองดอกไหมพี่น้อง ฝนมันตกพี่น้อง ฝนตก ตกมาหลายมื้อละ สิเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็บ่ทันได้เฮ็ดดอกพี่น้อง น้ำท่วมเต็ม หว่านข้าวบ่ได้ ทางเมือบ้านยายทองส่องเลาะพุ้นล่ะพี่น้องพุ้น ลองส่องไว้พุ้นน่ะ หนทางย่าง อันไปสุดหั้นก็แม่นเฮือนบ้านยายทองล่ะพี่น้อง ยายทองก็มาหานี่ล่ะ นี่ถ้าอยู่ทางนี้ก็แม่นป่าแม่นนา ลงไปนี่นะ พาพี่พาน้องย่างเลาะ โอ้ อย่าบอกพี่บอกน้อง ยายทองก็ไคแน่ล่ะล่ะพี่น้อง อันนั้นก็ย่างได้ พอไปได้ มันยังย่างเร็วบ่ได้เนาะ ก็ค่อยย่างไปนำป่านำดงไปจั่งซี้ล่ะ แต่มันก็บ่ทันถนัดปานใด ใจมันหังอยากไปพี่น้อง อยากเที่ยวป่า อยากไปนั่นไปนี่นะพี่น้อง เพราะว่าอยู่บ้านหลายก็เมื่อยพี่น้อง ยายทองนั่นคัน บ่ อาการบ่ เฒ่ามาแล้วเนาะพี่น้อง อาการมันก็บ่ได้คล่องได้เร็วคือผู้เฒ่าละ ผู้สาวผู้บ่าวเด้ โอ้ย บ่อยากเสด บ่อยากเว้า บ่อยากเสวนาพี่น้องเอ้ย ถืกไผจั่งฮู้ ความเจ็บความไข้นี่ น้องๆ เพิ่นก็คอมเมนต์มาเอาอันนั้นมาเอาอันนี้ พี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อ ยายทองนั่นยังบ่ทันดี คันมื้อใดดีสิลงคลิปบอกดอกพี่น้อง สิลงคลิปหาให้ดอก อิหยังก็ได้ อันผู้นั้นก็ว่าอยากได้อันนั้น ในบักหว้า ผู้นั้นก็อยากได้ในบักหว้าโกนๆ ในบักหว้าสีชมพู บ่ได้ไปถ่ายให้เบิ่ง บักหว้าสีชมพูนั่นดกอีหลีพี่น้อง อยู่บ้านยายทองพู้นละ ทั้งหน้าโคกหน้าเราพู้นน่ะ ผู้นั้นก็อยากได้อันนั้น ผู้นี้ก็อยากได้ หาให้หนูได้บ่ หาให้อันฉันได้บ่ ก็ได้อยู่พี่น้อง จั่งในบักอันนั้น ในบักอันนั้น ในบักอีหยัง ในบักกะเบา ยายทองก็สิหาให้ แล้วก็สิบอกเด้อพี่น้องเด้อ ก็สิบอกว่ามื้อใดสิได้ ยายทองก็สิส่งให้เนาะพี่น้อง เบิ่งหน่อไม้กำลังขึ้น มันถืกฝนพี่น้อง หน่อไม้กำลังขึ้นแซว กำลังถืกฝน ก็สิหาให้หมดนั่นล่ะ สิบอกว่ามันมีไม้ในหยังแน่ ยายทองก็สิหาให้ คือในบักยาง ในบักกะเบา ในบักเม็ก ในบักหวดข่า อยากได้หยัง ในหยังก็บอกยายทองมา หรือสิอยากได้ในอันนั้น อัน ในสมุนไพร อันนั้น นี่ในสมุนไพร อันนั้น เขาเอิ้นในอันสมุนไพรอันนั้นอิหยังล่ะ ยายทองก็ลืมชื่อไปแล้ว อันนั้นขมๆ นี่ เนี่ย เขาเอิ้นอิหยัง ปลาไหลเผือก เออ โอ้ยเนาะ เนี่ย คันอยากได้จั่งซี้ ก็จั่งค่อยคอมเมนต์มาเนาะพี่น้อง ยายทอง มันบ่หมดป่าดอกพี่น้อง ยายทองสิเอาแต่ในส่งเนาะ สิบ่ คันอยากได้ต้นมันก็บ่ได้ดอกพี่น้อง คันว่าอยากได้อันตัดเป็นท่อนเป็นท่อนไปก็ได้อยู่พี่น้อง ได้อยู่กับหน่วยมันเนี่ย ยายทองก็สิส่งให้ได้ ก็ขอให้คอมเมนต์มา เพราะว่ายายทองเนี่ย มันสิอยากได้มันก่ำจั่งซี้เนี่ย หัวมันก่ำ ก็บอกยายทองมา ยายทองก็สิจัดส่งให้พี่น้อง สิเอาแบบใด สิเอาในบักแขนจ้องไปปลูกไว้ในบ้านก็ได้ สิเอาในบักขามค้อมก็ได้ นี่กำลังดกๆ นี่ นี่หน่วยมัน เนี่ยดก เป็นยาสมุนไพรที่ทำให้สาวนี่พี่น้อง นี่ บักขามค้อมเนี่ย ทำให้อันเลือดลมแล่น เนี่ย สิบอกให้ผู้ใดได้กินนี่ ต้มกิน ต้มกินนี่ หน้าอกสิเต่งตึง บ่ต้องไปเสริม ได้หมดพี่น้อง เอาไปปลูกไปไว้บ้านเจ้าของไว้เป็นยา บ่ต้องไปอันนี้ยาก หากิน หากินยาอันนี้ เฮาต้มกินเป็นมื้อ เดือนละสามเทื่อสี่เทื่อ เฮาก็ต้มกินได้ อย่าไปกินตลอดเด้พี่น้อง กินยาสมุนไพรนี่คือกินได้แค่ 3-4 มื้อ ก็คือเซากิน เพราะว่ามันเป็นยาสมุนไพรที่ใช้เวลากินโดนบ่ได้ กินแล้วมันเซา เซา เซามิดซีรีเลยล่ะ เบิ่งคุณบักอันนั้น อันนั้น บักเหลี่ยมดกดก พุ้น อันห้อยตรงตีนอยู่ สิพาไปเบิ่งไกลๆ ไหนๆ ก็มาเข้าป่าแล้ว พาพี่พาน้องเบิ่งให้มันจบ แล้วก็สาธยายพรรณนาให้ฟัง ยายทองอะ เห็นบ่พี่น้อง ต้นบักเหลี่ยมเห็นบ่ งากองอยู่นั่นน่ะ เนี่ย นั่นต้นบักเหลี่ยมสามต้นเฮี้ยงกันอยู่นี่นะ เนี่ย พาพี่พาน้องชม สิฮอดบ้านฮอดเฮือนล่ะ เนี่ย นี่เพิ่นก็เลี้ยงกบเด้ น้องเพิ่นเลี้ยงกบอยู่ในนี่ ยายทองก็ย่างมา เพิ่นก็ร้านเสริมสวยของเพิ่น แล้วอยากสระหัวก็มาสระนำเพิ่นนี่ล่ะ บ้านเพิ่นอยู่นี่ เลี้ยงกบ เพิ่นเลี้ยงกบของเพิ่น ยายทองก็บอกให้ฟังแค่นี้ล่ะ ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว จบกันแค่นี้ พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้อง บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อยู่ดีมีแฮง อยู่ดีกินแซ่บสู่ผู้สู่คน สวัสดีค่ะ